โดยปกตินะครับเป็นการผ่อนผ่อนชำระนะครับ การครอบครองรถคันนี้เป็นเรื่องของการซื้อ นะครับซื้อจากบริษัทที่เราได้ดำเนินคดีคือ ดี เอส ไอ เนี่ยดำเนินคดีกับบริษัทนำเข้า นะครับแต่ว่ามีชื่อ ของผู้กำกับโจ้ไปเป็นผู้ครอบครองรายแรกก็คือเป็นผู้ซื้อรถคันนี้มาครอบครองหลังจากนั้นก็มีการโอนเปลี่ยนแปลงอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นชื่อคนอื่น ดี เอส ไอ ดำเนินคดีกับกลุ่มผู้นำเข้ารถโดยหลบเลี่ยงภาษีถ้าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการนำเข้าเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นผู้ซื้อโดยปกติครับ
นี่ครับเห็นไหมฮะทีนี้มันมีการตรวจสอบทรัพย์สินเพิ่มเติมของอดีตผู้กำกับโจ้ มันมีข้อสังเกตไงว่ารับราชการด้วย แบบนี้เนี่ยเมื่อมีทรัพย์สินร่ำรวยเนี่ยนะครับปปชเข้าไปตรวจสอบได้ไหมเรื่องการได้มาของทางทรัพย์สินต่างๆว่าได้มาเป็นทรัพย์สินส่วนตัวให้มาเกิดขึ้นในฐานะดำรงตำแหน่งมิชอบหรือเปล่า เรื่องนี้ปรากฏว่าล่าสุดนะครับท่านรองเลขาธิการปปชคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลออกมาบอกว่าสั่งการให้ส่วนกลางเก็บรวบรวมและก็ประมวลข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับทรัพย์สินขยายผลต่อไปว่าเกี่ยวข้องหรือไม่เรื่องนี้เรื่องใหญ่และตามความคืบหน้า คุณผู้ชมยังตามเกาะติดเรื่องของอดีตผู้กำกับโจ้อยู่นะครับมันมีแง่มุมน่า